จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเลือกสไลเดอร์ผิดสี แถมเรายังต้องติดอยู่ที่ backroom นี้อีกด้วย เกมนี้นะคะมีชื่อว่า Pick a Slide เราจะเอาชีวิตรอดออกจากที่นี่ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะ คำถามแรกเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เรานะคะเก็บแก้วในตู้เนี่ย เราจะหงายนะคะ หรือว่าเราจะคว่ำแก้วค่ะ อืมที่บ้านเรานะคะเราแบบว่าหงายแก้วนะคะ ทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นอันนี้นะคะ เป็นหงายแก้วค่ะอุ้ยดูซิถ้าเกิดว่าสไลเดอร์ลงไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะอู้ทุกคน มันมีบอกด้วยนะคะว่ามีคนหงายแก้วเนี่ยโหสี่ล้านกว่าคนเลยทีเดียวนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ มีลูกศรบอกด้วยนะ อุ้ย อ้าวเขาบอกว่า nothing here ไม่มีอะไรจริงๆหรอ จริงอ่ะ มันไม่มีอ่ะ เราจะไปทางไหนเนี่ย ตรงนี้มันมีทางเดินด้วย โอเค เอาล่ะเฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ เป็นแบบดำๆอ่ะทุกคน จะหายใจในน้ำหรือว่าจะบินได้ในท้องฟ้า อืม เราไม่อยากเป็นปลาเราอยากเป็นนกมากกว่า หรือว่าเป็นผีเสื้อ เอาอันนี้ละกันทุกคนวู้ วู้ทุกคนมีคนตอบอันนี้นะคะ ที่แบบบินได้เนี่ยสามล้านกว่าคนเลยทีเดียวนะคะ เป็นแบบสามล้านกว่าโหวตเลยนะคะโหเยอะมากๆนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยยาฮูมันคืออะไรอะโคลนหรอน่ากลัวทุกคนดูดิ มันมีโคลนด้วยอะเอาล่ะวิ่งตามลูกศรไปคำถามนี้เขาบอกว่า which would be better แบบไหนดีกว่ากัน เป็นแบบว่า time machine ย้อนเวลาหรอ หรือว่าอันนี้เป็น teleport เป็นแบบเราสามารถ teleport ไปไหนก็ได้วิเอาอันนี้ดีกว่าทุกคน teleport ไปไหนก็ได้ เราไม่อยากย้อนเวลา เราอยากแบบ warp ไปไหนก็ได้อะโอ้มีคนตอบไปตั้งสามล้านห้าแน่โอ้โห อย่างนี้นี่คือแบบว่ามีคนใจตรงกับเราแบบเยอะกันมากเลยนะคะเนี่ยหุยตรงนี้เป็นแบบโคลนน่ากลัว ไม่เอาไม่เอาเอ้ยขึ้นบันไดกันนี่เขาถามว่าแบบไหนแย่กว่ากันนะคะทุกคนระหว่างกางเกงแบบว่าใส่เปียกๆทั้งวันเลยกับเสื้อสเวตเตอร์ใส่เปียกๆทั้งวัน อืมเราว่าเสื้อเปียกก็ยังได้นะคะ แต่ถ้ากางเกงเปียกเนี่ย เราไปเล่นสงกรานต์ดีกว่าไหมถ้าอย่างนั้นอะเนี่ยเอาอันนี้เลยกางเกงเปียกน่าจะแย่สุดทุกคนเหมือนฉี่แตกปะเนี่ยเฮ้ย อะไรอะทำไมมาอยู่ในลิฟต์อะเฮ้ย ไม่เอาทุกคนเฮ้ยตายอะอุ้ย ทำไมเป็นแบบนี้มันมีไดโนเสาร์ด้วยอะอย่างน่ากลัวตกใจอะ เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวกลับไปดิโอ้ตรงนี้ก็คือกลับมาก็คือเป็นคำถามเดิมนะคะ ไม่เอาแล้วทำไมอ่ะกางเกงมันไม่ดีนะกางเกงเปียกๆเราไม่ชอบเลย ก็คือแบบว่าเราต้องตอบคำถามให้ตรงกับคนส่วนใหญ่นะคะ จึงจะมีชีวิตรอดได้นะไม่งั้นเนี่ย เราก็จะโดนไดโนเสาร์กินแบบตะกี้นะคะทุกคนคำถามนี้เขาบอกว่าแพนเค้กหรือว่าวาฟเฟิลคือเอาอะไรดีอ่ะอืมเราชอบกิน ถ้าชอบกินเราชอบกินน่าจะเป็นวาฟเฟิลละเอาวาฟเฟิลดีกว่าฟิวเฮ้ย ทุกคนมันมันมันเป็นอีกแล้วทำไมมาอยู่ในห้องแบบนี้ไม่เอา อะไรอ่ะ อย่า อย่าเข้ามา ไม่ ไม่เอา อุ้ย ออกไปได้ไหม ว้าย ตายอ่ะ เขาบอกว่าที่ backroom เนี่ย พวกเราอ่ะ ต้องมาแบบว่าต้องการการโหวตนะ โอเค ได้ได้ได้ เดี๋ยวจะกลับไปโหวตอีกอันนึงเลย โถเอ้ย ทำไมคนโหวตอันนั้นเยอะกว่าเนี่ย แพนเค้กเราชอบกินวาฟเฟิลต่างหากล่ะ แต่แพนเค้กก็อร่อยอยู่นะ โอเค ต่อมาหูย คนตอบแพนเค้กไปตั้งสี่ล้านสอง วาฟเฟิลหนึ่งล้านเก้า หูย ทำไมต้องชอบอันที่มันไม่เหมือนของเราด้วย เราไม่อยากเจอสัตว์ประหลาดอะ นี่ต้องระวังนะเนี่ย มันมีหลุมตรงนี้ด้วยเนี่ย ใครวิ่งมาไม่ระวังนี่เจอหลุมเลยนะ อ้าว หรือว่ามันต้องลง โอ้ย ทุกคนมันต้องลงนี่หว่า เราก็นึกว่ามันต้องระวัง ไม่ใช่ แปว คำถามนี้เขาบอกว่าเราอยากเป็นแบบไหนมากกว่ากันระหว่าง เออเป็นพี่น้องแบบว่า อืม อายุน้อยๆสุดๆกับเป็นพี่สาวที่อายุมากสุดๆ เอาอันไหนดีอะเราเป็นพี่สาว เราเอาอันนี้ละกันนะคะ เราก็ต้องเป็นอันนี้แหละ เพราะว่าเราเป็นพี่อ้าว โอ้ยอะไรอะมาอีกแล้ว backroom ไม่ อันนี้ที่ไหนอะขอเข้าไปทัวร์ได้ไหมอุ้ยน่ากลัว ทำไมเป็นโครงกระดูกตัวอะไรอะเฮ้ยตายอีกแล้ว น่ากลัว น่าเกลียด น่ากลัว คือถ้าเกิดว่าเราตอบคำถามไม่ตรงกับคนส่วนใหญ่นี่คือเราจะต้องเจออะไรแปลกประหลาดใช่ไหม ทุกคนมันทำไมทำกับเราแบบนี้ ทำไมเกมมันทำกับเราแบบนี้ ไม่นะ โอ้โห คนตอบคำถามนะคะ ทุกคน นี่คือผลโหวตนะ อยากได้ยินแบบไหนก่อนมากกว่ากันหรอ เราอยากได้ยินข่าวดีเราไม่อยากได้ยินข่าวร้ายอะเราเลือกอันนี้ดีกว่า เอาข่าวดีค่ะ หนูอยากฟังข่าวดีมากกว่าค่ะ เย้ เห็นไหม เห็นไหม คนส่วนใหญ่อะเขาเลือกแบบว่าอยากฟังข่าวดีมากกว่าข่าวร้ายนะ เห็นปะ ตั้งสี่ล้านเลยอะ โอ้โห ตรงนี้อะไรอะ มีเก้าอี้ด้วยอะ ถ้าเกิดเรามานั่งจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะ กิ้ว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน backroom นะ แล้วเราก็ยังหาทางออกไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> โอ้ ไปกันต่อเลย โอ้ โอ้ โอเค โอเค โหย ทางมันแคบมากเลยอะ โอ้ อันนี้คำถามถามว่า คุณเคยแคะขี้มูกหรือเปล่า อุ๊ย ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยแคะเลย อุ๊ย ที่ไหนล่ะ ต้องเคยสิ ใครจะไม่เคยแคะขี้มูกอะทุกคน ใครตอบแบบว่าไม่เคยแคะนี่คือโกหกนะคะเนี่ย โอ้โห โกหก พวกโกหก หนึ่งล้าน หนึ่งล้านกว่าคน พวกโกหกทั้งนั้น ไม่เคยแคะขี้มูกเป็นไปได้ไง คุณเป็นเด็กอนุบาลเหรอคะ หรือว่าคุณเป็นเด็กทารกคะที่มาตอบเนี่ย หนึ่งล้านคน เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เด็กอนุบาลก็ต้องเคยแคะขี้มูกกันทั้งนั้นเลยด้วยนะเฮ้ย คำถามนี้ คำถามนี้ถามว่า Taco Bell or Chipotle คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นแบรนด์อะไรของต่างประเทศหรือเปล่า เอาล่ะ เราเห็นคนตะกี้เขาวิ่งไปที่อันนี้นะคะ เราว่าเอาอันนี้ละกัน เพราะว่าคนนั้นน่ะเลือกอันนี้ก็อาจจะเป็นคนส่วนใหญ่ก็ได้ นั่นไงทุกคน โอ้โห ลอกข้อสอบเพื่อนได้ดีเลยนะคะเนี่ย ลอกข้อสอบเพื่อน ต่อไปขึ้นไปเลย ยาวโอ้ข้างหน้าข้างหน้าเราเห็นรูปแบบว่าเป็นเหมือนสมองคนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฟึบ ฮึบพึบโอเค เฮ้ยเขาบอกว่าคุณอยากเป็นแบบไหนมากกว่ากันอยากเป็นคนฉลาดที่สุดหรือว่าเป็นคนที่ตลกที่สุดในห้องเรียนกันทุกคนเราเลือกอันไหนดีนะโหมีแต่คนเลือกอันนั้นน่ะอืมถ้าเป็นเรานะเราก็อยากเป็นทั้งสองอย่างเลยแต่ว่าในเมื่อคนไปเลือกอันนั้นเราก็คิดว่าเราต้องลอกข้อสอบเพื่อนดีกว่า <laughs> คือโอ้โหการลอกข้อสอบเพื่อนมันช่วยได้นะคะทุกคน ต่อไปต่อไปเข้าอุโมงค์โหยมีใครมาพังกำแพงเอาไว้เนี่ยอุ้ยใครพกค้อนมาพังกำแพงเนี่ยน่าจะทุบให้หมดทุกที่เลยนะเราจะได้ทะลุไปได้เยอะๆเลย อู้อันนี้ก็ต้องเดินชุบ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  ชุบชุบเคเคโอ้โหคนนี้รอเราเหรอได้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 อะไรดีกว่ากันระหว่างแอปเปิลกับ orange เอ่อ better เหรออืม เราชอบส้มนะแล้วก็ชอบกินแอปเปิลด้วย อืมเราเลือกส้มดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นน้ำเราก็คงจะชอบกินน้ำส้มเอาล่ะอ้าว แย่ละทุกคนพอเรามาถึงที่นี่มันต้องมีอะไรบางอย่าง อย่านะคะส่งมาก็ก็น่าอร่อยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ตายมันก็น่าจะดีนะคะโอ้ต้องเดินมาที่ตรงนี้อีกแล้วถ้าเกิดว่าเราตอบผิดเนี่ยเราต้องมาตอบใหม่นะคะเขาถึงจะให้เราผ่านไปได้นะทุกคนโอเควิ่งไปที่ Apple เลยย่อ ฟิวโอ้โหคนตอบ Apple ตั้งสามล้านเก้าอ่ะอย่างเยอะเลยอ่ะต่อไปต่อไป โดดชุบฟิวเอ้ยอุ้ยคืออะไรอ่ะเหมือนเขารอเราเลยอ่ะเขาแบบว่ากระโดดแบบว่ามาดิจ้าเพื่อนจ้าอู้โอ้โห เธออยากให้เราอยู่เป็นเพื่อนใช่ไหมแบบนี้ น่ากลัว ชืบโอเค ได้เลยเพื่อนอันนี้อะไรอ่ะเพื่อนนี่เขาบอกว่าอยากอยู่ที่ไหนมากกว่ากันระหว่างบ้านต้นไม้กับในถ้ำอุ้ยเราอยากอยู่ในบ้านต้นไม้มากกว่าไปกันเลยเพื่อนฟิวโอ้โห โอ้โหทุกคนคนส่วนใหญ่นี่คือต่อไปห้าล้านคนส่วนน้อยต่อไปแค่เจ็ดแสนเองว่าไงเพื่อนอุ้ยจะพาเราไปเหรอได้เลยไปกันเราไปตอบคำถามกันเผื่อว่าเราจะใจตรงกันนะไปกันเลยย่า อู้เราก็เข้าไปในนี้ใช่ไหมชุบชุบชุบอุ้ยมันมันต้องค่อยๆกระโดดใช่ไหมฮึบโอเค ได้เลยเพื่อนมาเวลหรือว่าดีซีมาเวลครับชอบมาเวล ไปไหนเพื่อนมาเร็วมาเวลฟิว ฮึบโหคนชอบมาเวลสี่ล้านแปดคนชอบดีซีหนึ่งล้านหนึ่งแสนโหวตโอ้เยอะมากๆเลยอย่า ฮึบฟิวฟิวเดี๋ยวนะคำถามคืออะไรน่ากลัวกันระหว่างงูกับ spider แมงมุม มันน่ากลัวทั้งคู่เลยแต่ว่างูมันก็ อืมมีทั้งมีพิษไม่มีพิษ แถม spider มันก็มีทั้งมีพิษไม่มีพิษ แต่ว่าเรากลัวแมงมุมมากกว่านะ ถ้าเกิดแบบเป็นแมงมุมแบบมีขนเยอะๆอะทุกคนแล้วมันตัวใหญ่ๆอะน่ากลัวเอาอันนี้น่ากลัวมาก โอ้โห ว้าว เราเป็นคนส่วนใหญ่นะคะทุกคนนี่ อันนี้เป็นทางออก ว้าวจริงอะไปกันเลยทุกคน เจอทางออกแล้ว อ้าว ไหนไหนอ้าว อะไรเนี่ย ไหนบอกทางออกไงทำไมยังให้เราเลือกอีกแถมยังมีสามอันเลยตะกี้มีสองนี่มีสามทางเลือกให้เราเลือกเลยหรือว่ามันอาจจะเป็นอันสุดท้ายก็ได้นะคะ โอเคได้เดี๋ยวเรามาตอบถามต่อดีกว่า ขอบคุณนะที่มันคือทางออกของฉัน อันไหนคือไอศครีมที่ดีที่สุดรสไหน อืม เดี๋ยวนะ เพื่อน จมน้ำ คืออะไร รอเราคิดเหรอเพื่อนแบบรอเราคิดว่าแบบเมื่อไหร่จะคิดเสร็จลงไปว่ายน้ำเล่นนะ <laughs> โอเค ตอบช็อกโกแลตดีกว่า เพราะว่าเราก็ชอบกินช็อกโกแลตนะคะ ฟิว ไปกันเลย ว้าว เราเป็นคนส่วนใหญ่ทุกคนหนึ่งล้านหกโอ้โห ต่อไปต่อไปคำถามต่อไปเราต้องว่ายน้ำเหรอ ชึบ เฮ้ย อ๋อ มันเป็นน้ำแบบว่าขึ้นมานะคะทุกคน ที่นี่มันแบบว่าเป็นเหมือนกับเป็นสระว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ป้าสระว่ายน้ำร้าง เขาถามว่าอะไรคือ fictional robot ที่ดีที่สุด อืม รู้จักแค่เนี้ยทุกคน Optimus Prime อ่ะ อุ้ย เรื่องนี้ดีกว่า เรื่องนี้ดีกว่า เอานี้ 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 ทุกคน เอานี้ดีกว่า นี่ฟิวสไลเดอร์ฟิว เอ๊ะ เอ๊ะ แย่แล้ว ไม่ ไม่เอา ต้องการ Optimus Prime ไม่เอารถไฟ ไม่เอา เอาไหนดี เราก็ไม่รู้เหมือนกัน robot ไหนดีที่สุด เพื่อนว่านี้หรอ ได้ได้ได้ เพื่อนว่านี้ก็ไป ไปกับเพื่อน เพื่อนบอกว่า เรามาตอบคำถามให้ถูกต้องกันเถอะ ว้าว โอ้โห คนเลือกล้านหกเลยนะคะ อันนี้ หัวหน้าห้องที่ฉลาดหลักแหลม แหลมคมใช่ไหม ได้เลย หัวหน้าห้อง โอเคหัวเป็นหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องจะเลือกตอบอันไหนคะ เบสแจ็คโอเลนเทิร์น หัวหน้าจะตอบอันไหนคะ ตอบอันไหนก็ตามฉันมาเลยจ้า โอเคได้เลย ไปกัน อ้าว หัวหน้าไปว่ายน้ำแล้ว บอกเราเลือกนานเกิน ไปว่ายน้ำแล้ว ฉันว่ายน้ำรอแล้วกันนะ เธอคิดนานเกิน ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันอยากเล่นน้ำแล้ว โอเค โอเค ฉันคิดว่าเธอน่าจะยังไม่อาบน้ำนะ เธอคงไม่ได้ว่ายน้ำหรอก เธอไป เป็น เธอไปอาบน้ำใช่ไหม เรารู้ เรารู้ ฉันรู้ว่าเธอไปอาบน้ำ ฉันเลือกอัน บี แล้วกัน เพราะว่าเห็นเธอเดินอยู่นานแล้ว โอ้โห โอ้โหเพื่อนนี่ก็คือเซียนใช่ไหมเธอเซียนเหมือนเรียนมาหรือเปล่าหรือว่าเธอแอบไปเห็นข้อสอบคุณครูรู้มันจะต้องตอบอะไรใช่ไหมเพื่อนบอกเรามาเดี๋ยวนี้นะ ไม่ฉันไม่บอกหรอกถ้าเกิดบอกเดี๋ยวเธอจะเอาไปฟ้องคุณครูไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองแต่ว่าเธอห้ามฟ้องครูนะ โอโอเคโอเคได้เลย เพื่อนเพื่อนมาทำอะไรตรงนี้มันเป็นรูเล็กๆเพื่อนมาทำอะไร เพื่อนมาทำอะไรจ๊ะ มันไม่มีทางอื่นเหรอเพื่อนมาทำอะไรเอาว่ายน้ำเลยเหรอโอเค แวะว่ายน้ำนะคะโอเคได้เลยเพื่อนแวะว่ายน้ำเฮ้ยไปไหนนี่โอ้โหเพื่อนลงไปข้างล่างเลยเหรอฟิวหู มีสระว่ายน้ำอันมันเริ่มด้วยนี่เขาถาม ค้อนกระดาษหรือว่ากรรไกรเอาอะไรดีอ่ะใครจะไปเดาถูกอ่ะว่าแบบว่าจะเลือกอันไหนเยอะกว่ากันอ่ะค้อนละกันอ่ะไปเพื่อนเราลองดูดิค้อนมันจะเป็นยังไงฟิวโอ้โหตอบถูกอีกแล้ว ล้านเจ็ดนะคะที่เลือกค้อนโอ้โหเราเป็นคนส่วนใหญ่ที่เลือกคำตอบถูกแล้วเนี่ยว้าว กุญแจอะไรไร้ประโยชน์ที่สุดอันไหนอ่ะเออปุ่มไหนในคีย์บอร์ดไร้ประโยชน์ที่สุดอันนี้ป่ะทุกคนอันนี้มันน่าจะไร้ประโยชน์อะเปล่าอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราตอบอันนี้ดีกว่านี่ฟิวชึบโอ้โห มันถูกอีกแล้วเย้ไปกันหัวหน้าห้องเราไปกันเลยโอ้โหนี่คืออะไรอ่ะสไลเดอร์ขึ้นไปได้ไหมขึ้นไปไม่ได้โอเคหัวหน้าห้องสไลเดอร์นั้นมันขึ้นไปไม่ได้อย่าอย่าขึ้นไปเลยมันไปไม่ได้เราไปทางอื่นนี่ต่างหากสไลเดอร์นี้ไปได้หัวหน้าห้องมาเร็วตรงนี้ต่างหากที่ไปได้ ได้เลยได้เลยฉันมาแล้วโอเคเธอจะเลื่อนไหนเราสีเขียวแล้วกันฟิว โอ้โห <laughs> น่ารักจังเลยหัวหน้าห้องอู้ คำถามถามว่าผักอะไรดีสุดๆเอิมชอบแครอทอะแต่ก็ชอบบรอกโคลีอะแต่ก็ชอบข้าวโพดอะแต่เราว่านะคนน่าจะเลือกบรอกโคลีชัวร์เลยอันนี้เราเดานะคะทุกคนน่าจะเป็นบรอกโคลีใช่ไหมไปกันเลยฟิวอ้าว มันไม่ใช่บรอกโคลีค่ะ ไม่นะอย่ามันมังกรมังกรพ่นไฟ เอ้ย เอ้ยตายเอาล่ะเพื่อนเอ๋ยเพื่อนยังอยู่กับเราหรือไม่เอาเพื่อนตอบตามเราตายเหมือนกัน <laughs> ไปไปไปกันแครอทเอาเอาไปเลยไปไปไปฟิวมันเป็นยังไง เอ๊ะ มันไม่ใช่อีกแล้วแครอทเฮ้ยสควิดเกมไม่ ไม่ กระจกแตกแตกจะมาถึงเราแล้ว ตุยไปกันอันนี้แหละไปอันสุดท้าย โอเคโอ้โห มีคนตอบหกแสนกว่าแล้วเราก็คือหนึ่งในหกแสนสองอันนั้นนะคะทุกคนตามฉันมาเดี๋ยวฉันพาเธอไปเองโอเคได้เลยเพื่อนโอ้โหเธอนี่แบบว่าเซียนเลยนะเธอรู้ทางหมดเลยว่าจะต้องไปที่ไหนเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเหยียบอันไหนไปแล้วมันจะแย่มากเลยอะระหว่างเลโก้นะคะเหยียบไปแล้วเจ็บนะเลโก้อันนี้ก็เป็นผึ้งถ้าเกิดว่าเราเหยียบผึ้งไปแล้วเนี่ยโดนผึ้งต่อยก็เจ็บแล้วก็บวมด้วยแถมอันสุดท้ายเนี่ยโอ้โหกระบองเพชรมีหนามเต็มไปหมดเลยน่ากลัวสุดๆแต่ว่าเราว่านะคะผึ้งอ่ะน่าจะแย่ที่สุดเลยเราคิดว่าเป็นอันนี้เพื่อนเรามาตอบอันนี้กันมันน่าจะแย่สุดๆเลยถ้าเกิดว่าเป็นผึ้งอ่ะผึ้งมันจะต่อยเท้าเราอ้าวไม่ ไม่เจออะไรอ่ะหุยทางออกเหรอไป เย่อ้าวเอ้ยเฮ้ยโดนหลอกไปไปกันเอานี้เหรอเธอว่านี้เหรอเคเคไปเลโก้ฟิวหู คือตอบถูกด้วยอ่ะอุ้ยทำไมเธอเก่งอย่างเงี้ยต่อไปต่อไปข้างบน monster ตัวไหนน่ากลัวสุดๆอุ้ยระหว่างแวมไพร์หมาป่าแล้วก็ซอมบี้ อืมเราว่านะคะน่ากลัวเนี่ยซอมบี้แน่เลยน่ากลัวซอมบี้น่ากลัวตอบอันนี้ดีกว่าน่ากลัวสุดๆเลยซอมบี้ โอ้มีคนตอบเยอะเย่ทุกคนตอบถูกด้วยวู้ฮู้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในความมืดอะไรที่แบบว่าแย่สุดๆเลยทำอะไรระหว่างวิ่งไล่จับเล่นเพลงที่แสนน่ากลัวแล้วก็ดูทีวีเพื่อนเราว่านี่มันน่ากลัวที่สุดนะเล่นเพลงแบบน่ากลัวน่ากลัวเธอไม่กลัวถ้าเกิดว่ามีเพลงสยดสยองมาตอนคืนอะเราว่าน่ากลัวแน่เลยอะเราตอบนี้ดีกว่าเพื่อนไปไปอันนี้เพื่อนเราว่านี้ชัวร์เราว่านี้แหละข้อนี้เราต้องตอบถูกแน่เลยคนน่ากลัวเลย เฮ้ยเป็นไงล่ะเห็นไหมเราทำให้เธอชนะด้วยเห็นไหมเธอตอบถูกด้วยนะเย้เราตอบถูกหลายข้อเลยโอ้มี Bacon Girl แล้วก็ Bacon Boy ด้วยโหนี่คือเราเป็นก้างขวางคอหรือเปล่าเนี่ยระหว่างเราสามคน <laughs> อันไหนสนุกที่สุดระหว่างเป็นแบบว่าซีซอว์เป็นแบบว่านั่งคนนี้หนึ่งคนนี้หนึ่งแล้วก็โยกไปโยกมาแล้วก็นี้เป็นสไลเดอร์ส่วนอันสุดท้ายเป็นชิงช้าโอ้ยแล้วก็ต้องสไลเดอร์สิเห็นไหมเกมนี้ยังเป็นสไลเดอร์เลยสไลเดอร์ชัวร์ทุกคนปิ้วโอ้โอ้โอ้ my god ไม่นะ <laughs> จะเจออะไรอีกเนี่ยอุ้ยไม่ มันเขียนด้วย hungry ว้ายน่ากลัว ตกใจหมดเลยอยู่ๆก็ห้อยหัวมา เอาล่ะอันนี้จะตอบอันไหนดีอะเพื่อน เพื่อนจะตอบอันไหนดีอุ้ยมีคนหลบหนีได้แล้วหรอ ไปกันเร็วเพื่อน เราต้องหลบหนีกัน เอาเธอจะเอาอันไหนเธอเลือกเลยเธอเลือกเลย เอ้ยเธอเลือกสิฉันไม่อยากเลือก งั้นงั้นงั้นเอาอันนี้ ชิงช้า สวิง ชิงช้า ฟิวโอ้โห เย่ตอบถูก โอ้โห สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าทางออกจริงปะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมีชุดด้วยอ่ะทุกคน ทำไมใส่ชุดได้ด้วยอ่ะเออมันคือชุดอะไรอ่ะ ไปกันเพื่อนไปกัน เราจะไปกันเลย ฟิว ทางออกหรือเปล่า จริงปะเนี่ย เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ทางออกแล้วแหละ ดูตรงนู้น ดูตรงนู้น คำถามชัดๆ ทางออกที่ไหน หลอกกัน มันไม่ใช่ทางออกนะคะทุกคน นี่ตรงนี้ถามว่าอะไรอ่ะ อืม สัตว์อะไรที่ดีที่สุดงั้นหนอ อุ้ยเธอว่าสัตว์อะไรดีสุดอ่ะ เออหมูเหรอ อืม ก็คงงั้นละมั้ง มีคนตอบหมูเราก็ตอบตามมากดีกว่า ฟิว เรียบร้อยทุกคน ใครตอบหมู ใครตอบหมู เว้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไม่ ตอบอะไรดีคะเพื่อน เพื่อนเราจะตอบอะไรดีอ่ะ เราว่าตอบวัวดีกว่า มา ตอบวัว ฟิว โอ้เย่ทุกคนตอบวัวเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โอ้โห คนตอบวัวเยอะที่สุดเลย ของเล่นป๊อปอันไหนที่ดีที่สุด อุ้ยยูนิคอร์นน่ารักเรื่องยูนิคอร์นดีกว่า น่ารักนะคะอันนี้ ฟิว อุ้ย เอาอีกแล้ว อยู่ในห้องอีกแล้วทุกคน เจออีกแล้วคนตัวเดิมเลย ตัวเดิม โห จะระเบิดเราเหรอ ไม่ อย่าระเบิดเรา ว้าว น่ารักอะ ไม่ได้ระเบิดเรา ไอ้ ไม่ได้ระเบิดเรา แต่ว่ามาวิ่งไล่เราซะงั้น สงสัยเพื่อนจะตอบคำถามถูกแน่เลยอะ เพื่อนไม่เห็นมาสักทีอะทุกคน เอาเราตอบผีเสื้อดีกว่านะคะ ฟิว ผีเสื้อก็ผิด ผีเสื้อก็ยังผิดทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ ต่อยมวย เขาจะมาต่อยเราไหม อย่ายกดัมเบลมาทุ่ม เขายกดัมเบลมาทุ่มเราอะทุกคน เกินไปไหมเนี่ย เอาล่ะ มันจะตอบไปหมดทุกอันแล้วเนี่ย rainbow ไหนดู rainbow สิ rainbow จะเป็นยังไงคะ อ้าว rainbow เป็นคำตอบที่ถูกซะงั้นเลยทุกคน คือตอนนี้เพื่อนเราหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็คำถามอันนี้ถามว่า โรงอาหาร เอ้ยไม่ใช่โรงอาหารดิ ร้านอาหารนะคะ <laughs> ร้านพิซซ่าอันไหนที่ดีที่สุด โอ้เหมือนเราคุ้นๆนะคะ ว่าของต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีแบบว่าโดมิโนนะคะ แล้วก็เราลองตอบอันนี้ดีกว่าโดมิโนนะคะ ต่างประเทศ ไหนดูซิฟิวอู้ชนะทุกคน เย่ตอบคำถามถูก ฤดูไหนที่ดีที่สุด Spring Summer Autumn แล้วก็ Winter อุ๊ย เราชอบ Winter นะ เราตอบ Winter เฮ้ย คนอื่นจะตอบ Winter แบบเราไหม ว้าว มีคนตอบ Winter แบบเราเยอะมากเลยนะ เจ็ดแสนกว่าคนเนี่ย เย้ อันไหนดีที่สุด อู้ นี่อันนี้มีขายในไทยจำได้ อันนี้ด้วย แต่ว่าอันอื่นสองอันเนี่ยไม่เคยเห็นนะคะ แต่ว่ามันมีคนวิ่งมาที่ตรงเนี้ย อุ้ย แล้วทำไมสีอันนี้มันไม่เหมือนกัน ทำไมอันนี้มันเป็นสีแดงสีเดียวอะ เดี๋ยวเราลองตอบนี้นี้ทำไมมันไม่เหมือนอันอื่นอะ โอ้ ว้าว คำตอบที่ถูกต้องนี่เอง นี่เลยหนึ่งล้านกว่า โอ้โห เอาอีกแล้ว ไม่เชื่อได้ไหมว่านี่คือทางออกอะ ทำไมมันแบบว่าทางออกเยอะจังอะ เอานี้ละกัน อ่ะ เฮ้ย นี่คือทางออกจริงหรือเปล่าเนี่ย มีแบบลูกบอลเต็มไปหมดเลยทุกคน อู้ อุ้ย เดี๋ยวนะ มันมีหลายทางอะทุกคน เราต้องเดินไปทางไหนอะ นี่ก็ขึ้นมาได้ไหม อ้าว เอาอีกแล้วทุกคน คำถาม แต่ว่า อันนี้นะคะ เขาจะเป็นคำถามแบบคำตอบห้าอันเลยนะ ไข่อะไรแบบดีที่สุด ดีสุดๆหรอ อืม เราเอาไปอันนี้ละกัน เหมือนแบบไข่ดาว ไข่ดาว เอานี้ ไข่ดาว เย้ มีคนตอบไข่ดาวตั้งหกแสนกว่าอีก โอ้โห เยอะมากเลยอะทุกคน ฟิว สนุกมากเลย <laughs> ลงมาข้างล่าง ชอบหมาอันไหนหรอ น้องหมาอันไหนน่ารักอะ น่ารักทุกตัวเลยอะ อันนี้ก็น่ารัก เราเอาอันนี้ดีกว่า น้องหมาฮัสกี้ อิว โอ้โห คนชอบฮัสกี้เยอะมาก เอาล่ะ เอาล่ะ คำถามต่อมา ชอบอันไหนหรอ อันนี้ก็อร่อย โอริโอก็อร่อย อุ้ย เอาอันไหนดีนะ เราเอาโอริโอดีกว่า โอริโอ โอริโอ ฟิว อ้าว เขาไม่ได้ชอบโอริโอกันเยอะๆหรอทุกคน อะไรอ่ะ มีโทรศัพท์ด้วย สวัสดีค่ะ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น เอ้ย เฮ้ย ทุกคนระเบิด เราเห็นมันมีคนตอบอันนี้ chocolate chip ว้าว คนชอบ chocolate chip เยอะมากเลย ว้าว เจ็ดแสนกว่าเลยเหรอเนี่ย โห เกมนี้นะคะ ทำให้เรารู้เลยนะว่าคนชอบอะไรมากกว่ากัน สัตว์อันไหน best hybrid bird คืออะไรอ่ะ มัน มันไม่ใช่นกธรรมดาทุกคน ดูแบบทำไมนกยูงเป็นเงี้ย มีขาสี่ขา มีขายังเออแบบว่าเป็นน้องหมาอะไรเงี้ย แล้วแบบดูแมวดิ แมวเป็นปลาฉลาม โอ้โห เขาเขียน cat บวก shark อ๋อ เป็นแบบว่าสายพันธุ์ใหม่อันไหน เราชอบสายพันธุ์ใหม่อันไหน มียีราฟผสมกับจระเข้ อันนี้เป็นแบบว่า เอ่อ ฟลามิงโก้ผสมเต่านะคะ ดูดิ มีหลังเต่าด้วยตรงเนี้ย แล้วก็อันนี้เป็นแบบไก่ผสมกับแบบว่ากิ้งก่าอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ แล้วก็อันนี้ อ๋อ งั้นเราว่าน้องแมวดีกว่านะคะทุกคน น้องแมวก็น่ารักนะ นี่ไง เห็นนะ น้องแมวน่ารักนะ ฟิว โอ้โห เห็นไหม คนตอบน้องแมวอย่างเยอะเลยอะ สงสัยหลายๆคนเป็นทาสแมวกันนะคะเนี่ย อื้อหือ อะไรอะ ชอบอีโมจิอันไหนหรอ โอ้ย ชอบอันเนี้ย มีหัวใจด้วย เนี่ย ชอบอันเนี้ย ฮึบ ว้าว มีคนชอบอีโมจิหัวใจเยอะมากเลยทุกคน เจ็ดแสนกว่าแน่ อู้ ต่อไปอันนี้อะไรจ๊ะ อย่าบอกนะจะมาบอกว่าเป็นทางออกเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอกนะมันคือทางออกนะฟิว อุ้ย อะไรแล้วอ่ะ อันเนี้ย คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะ ทางออกเหรอ อุ้ย ทางออกเหรออีแต่เขาบอกว่า อย่าไป จริงดิ ไม่เชื่อหรอก หลอกเรามาตั้งหลายที เราก็ต้องไปสิจ้าถ้าบอกว่าทางออกน่ะ เอ้ย อุ้ย เฮ้ย ว้าว ทุกคน เย้ ออกมาแล้ว โห แบบมีชิงช้าให้เล่นด้วยโอ้โหย เอาละค่ะทุกคนเกมนี้นะคะ ก็มีเป็นประมาณนี้เนอะเป็นแบบว่าทำให้เราได้รู้ด้วยนะคะ ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบอะไรมากกว่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกมสนุกๆนะคะ มาลองเล่นกันดูนะคะ คลิปนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอตัวไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ